ชอบไหม แบรนด์ดัง 2,000 กว่าร้านส่งตรงถึง
ก็แต่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเพื่ออย่าผมเสียงคิดเทียงก็กินทางแล้วนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับเราก็มาทำคลิป ASMR กันนะครับผม ก็ไม่ต้องพูดมากครับผมเริ่มเลยครับ เริ่มแรกเลยนะครับเรามากินพิซซ่านะครับ อร่อย ผมกินแล้วนี่พูดผิดเลยครับ มาเราจะกินน้ำต้มนะครับ มาเราจะกินเฟรนช์ฟรายนะครับ ต่อมาเราจะกินแซนด์วิชนะครับ อันนี้จะเป็นคำสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อมาเราจะกินน้ำมะนาวนะครับ คำสุดท้าย ท้ายผมขอกินพริกนะครับ ถ้าในคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ผมคริสเตียนก็กินทองเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต่อไปสวัสดีครับเจฮู บาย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 